ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ ท้องทุ่งชานพระนคร นามว่าบางกะปิ ที่แห่งนี้คือจุดเริ่มต้นความรัก ของไอ้ขวัญ และอีเรียม สองหนุ่มสาวผู้มีความรักอันบริสุทธิ์ท่ามกลางท้องทุ่งนาเหลืองอร่าม เสียแต่ว่ากำนันเรืองพ่ออีเรียมและผู้ใหญ่เขียนพ่อไอ้ขวัญไม่ถูกกันเหมือนขมิ้นกับปูน โดยมีคลองแสนแสบเป็นทั้งเส้นแบ่งความแค้นของทั้งสองบ้าน ขณะเดียวกันก็เป็นจุดเชื่อมความรักของขวัญและเรียม และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรักที่ผลิบานท่ามกลางความขัดแย้งอันจะนำไปสู่ตำนานรักที่โด่งดังที่สุดของคนไทย ในแผลเก่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์